สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดี พี่น้องเมิดสมองสบอนนะครับเด้อ มื้อนี้ช่างโลดก็ได้มา ตัดต้นไม้ครับ ตัดต้นไม้แล้วก็เมียน เถียงนาครับผม นี่ครับตัดต้นไม้ตัด ไอ้ที่มันหกมันหยังออก เพื่อเพราะว่า เอาสีเราสีมาพักอยู่เถียงนาแล้วเนาะครับเนาะ เนื่องจากว่า อาการเพิ่นก็เริ่มไข้แน่แล้วครับผม เพิ่นก็สิได้ออกมาอยู่ไฮ่อยู่นาเบิ่งงัวเบิ่งไก่เบิ่งหมูเพิ่น เบิ่งกบเบิ่งหยังเพิ่นครับก็สิได้นอนอยู่นา นี่ก็ สภาพเถียงนาเพิ่นครับ คนบ่อยู่หลายเดือนก็หกแน่จังน้อยครับผม นี่ครับ อ่าเป็นไก่เป็น หมูกะ สังโลดกับลูกกับหลานกะเที่ยวมาเบิง มาเกลืออยู่เป็นประจำครับผม นี่ครับมองนี่ตะกี้ก็เป็นต้นตะกบครับผม ต้นตะกบแน่ต้นมะขามแน่ครับผม สังโลดทำการ ปั๊มลงเมดครับมื้อนี้ แล้วก็ได้ ตัดหญ้าตัดหญ้าพร้อมครับ อ่าหญ้าก็ทันได้แล้วนะครับ ว่าเนื่องจาก ปั๊มต้นไม้ใหญ่ลงซะก่อน ก็ยังบ่แล้วครับ อ่ากำลังเมียนครับผม นี่ต้นมักมี่ครับ ต้นมักมี่ปั๊มลงแล้ว ครับงามันก็อยู่พูนครับผม ข้างกอไผ่ ถ้าใบแห้งใบหยังก็สิได้เอา อ่าเลื่อยมาเฮ็ดฟืนต่อไปครับผม นั่นต้นมะขามครับ นะครับ ต้นมะขาม งาขามกับห้านลงแล้วครับ ปีนมาได้แล้วครับบาดนี้ <laughs> งาขาม <laughs> อ่าต้นมะมี่อยู่นี่ครับผม อ่าได้ทำการปั๊มลงแล้ว แต่ก่อนเพิ่นกับมี ต้น โมกแน่ต้นหวานต่างๆครับผม เนื่องจากว่าเอาสีเพิ่นเป็นคนมักปลูกมักอันนั้นอยู่เด้ครับ เพิ่นมักปลูกต้นไม้ ปลูกหวานสมุนไพรต่างๆครับผม อ่าช่างโลดก็เลยมาปรับแต่งให้ พูนครับย้ายไปไว้พุ่นครับบาดนี้หวานเพิ่น เป็นหวานเป็นไหน้ำเป็นอูแองต่างๆครับผม อ่าบ่าวสีเพิ่น อนุรักษ์เด้ครับเพิ่นอนุรักษ์ของเก่า เป็นไหโบราณโบราณเพิ่นก็สิมาตั้งโซ่ไว้ทางขึ้นคันไดเถียงนาเพิ่น นั่นก็เล่าไก่ครับผม แต่ว่าไก่บ่นอนครับ เอ่อ เพราะว่าไก่นอนเทิงเถียงครับ <laughs> <laughs> คนบ่อยู่เจ้าของบ่อยู่ไก่ยึดพื้นที่เลยครับเถียงนาเพิ่น <laughs> โอ้ครับผม นี่ครับไก่เพิ่น นี่ยังมาบ่ครบครับผมเนี่ย มาครบจะหลายกว่านี้ออกแม่แพร่ลูก หลายเติบครับ เอ๊ไปใส่เหมือดเนาะไก่ กุ๊ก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  โดยมากสิอยู่อ่าป่าสวนยางพุ่นล่ะครับหา คุยเคลียร์กินหนอนกินแมลงต่างๆ อ่ายามมื้อแลงเพิ่นก็เต็มอยู่เนี่ยครับ อ่าอยู่บันไดเถียงแหน่อยู่เทิงต้นมักมี่แหน่ อ่าต้นมักมี่ออกแล้วเพิ่นสินอนไสนอมื้อแลงนี่ <coughs> อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลัง หลังหลังเถียงนานะครับเนาะ นี่ครับ หลังเถียงนาอาซีเพิ่นก็ นี่ครับมีรถไถ เพื่อปั่นน้ำครับผมเพิ่นใส่เครื่องคูโบต้าครับปั่น ปั่นน้ำบาดาลมาใส่ครับผม นี่ครับน้ำบาดาลอยู่หั่น อ่าเพิ่นก็ปั๊มใส่ อ่าเอารถไถปั่น นี่ครับ รถไถรถไถนะเดินตามปั่นตัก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  พอปั่นน้ำแล้วสิไปเก็บ เอ่อยางเก็บอิหยังกะ เอ่อก็ได้เคลื่อนรถออกครับผม เคลื่อนรถออก อ่าไปใส่ประโยชน์แนวอื่น พอน้ำหมดกะมาปั่นไว้ครับผม อ่า โอ้หมูเพิ่น หิวละบ่ เออ โอ้ ตาแป๋วดีจัง อู้ สะอาดดีแถมหมูเพิ่น เกลี้ยงเกลาดีจังเลยไหนจับหน่อยสิ เออโอ้ โอ้หูตะละ เออ โอ้ หูตะละให้จับให้นั่นอยู่ อืม น้ำเมิดบ่นี่ อยากกินน้ำบ่ เอา ตักน้ำให้ก้อนสัน เอาน้ำมาแล้ว นี่ครับน้ำกับใส่น้ำบาดาลแล้วครับ โอ้เฮ็ดหยังนั่นน้อยๆนั่น ฮะ เฮ็ดหยังหั่น พูดน่ะ เฮ็ดหยังนั่น น้อยๆกะก้อยใส่เขาโอ้เขียวจังเลย เออ โอ้ ตัวสีดำสะอาดดีจังเลย หมูเรา เพราะว่าอยู่ อยู่ขอกซีเมนต์นะครับเนาะอยู่ขอกซีเมนต์เพิ่นก็บ่ได้เกลือกดินเกลือกอันนั้น ตัวก็เลยสะอาดสะอ้าน เออนั่นนั่นเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่น นั่นน้อยๆนั่นโอ้ อ้าว อันหยังกันละไก่นี่ฮะ อืม ไปแม่ เออไก่แม่แดงนี่คืองามแต่นอ โอ้นี่ก็ ต้นกระทันนี่ก็ ว่าอยากตัดอยู่ครับเดี๋ยวเบิ่งมืออื่นก่อน ครับมื้อเช้านี่ก็ ตัดหญ้าตัดยุงอยู่นี่ครับผม อ่าเปลี่ยนขึ้นมาจังหน่อย อันนี้กะเพราเด้อพี่น้องเด้อโอ้กะเพรา งามคักแท้ตอนนี้ กะเพรากำลังสวยใบเขียว โอ้เอาไป ผัดใส่หยังน้อมื้อแลงเนาะ นี่ครับ นี่คือกะเพราเด้อพี่น้องเด้อปาโถ อืม กำลังงามเลย โอ้ เก็บไปขายตลาดก็สิได้หลายบาทอยู่นี่ มันหลาย <laughs> มันหลายมันดกครับพี่น้อง อืมเอา พาไปเบิง ด้านหลัง กอไผ่ โอ้ห้องน้ำเพิ่นหลังคา สำรุดผุพังแล้ว เดี๋ยวจังมือช่างโลดจะได้ โมดิฟายเพิ่นใหม่อยู่ครับ นี่ครับไม้เพิ่นผุหมดแล้ว ไม้ปวกกินโอ้ คุณนะครับ เนี่ยคนมาอยู่นะครับเนาะคนมาอยู่หลายเดือน พูดนะ โอ้ปวกขึ้นอยู่เลยครับ ป้าโถบาทเลย ไม้ไผ่ ไม้ไผ่ยักษ์เด้อครับเนี่ย เออมัน โอ้มันยายสอนมาเอาแล้วนอหนึ่ง พูดนะครับ กำลังแตกขึ้นสามนอครับผม โอ้ อย่างยิ่งใหญ่เลยครับ นอบักใหญ่เลย โอ้ แกงอยู่เดือนหนึ่งจักสิกินหมดบ่หมดพี่น้องพุ่นนะเอ้านี่นอหนึ่ง นอที่สี่ ห้วย นอที่ห้าอยู่พุ่นห้วยหลายนออยู่ตัวนี่ ปัดโทปัดโท โอ้ เสียงเพิ่นสีกันครับพี่น้อง เอกอากเอกอากอยู่ถึง โอ้ น่าจะเป็นไผ่ตรงเมืองจีนเนาะครับพี่น้องเนาะ แม่นบ่ครับ เอาพี่น้องท่านใด ดูอยู่เด้อท่านหูจักกะบอก สั่งโหลดแน่เฮ้อพี่ อีกนอครับพี่น้องพูดอะ โอ้โถ ยางยิ่งใหญ่เลย พูดนะครับ บักไงเลยครับพี่น้อง โอ้ โมโหว่าเห็นบ่นอ เอา พูดนะครับ ปาโถ เออ ว่าแมนงูเหลือมครับผม อูดหลูดเลย บักไงเลยครับ อ่านี่กำลังขึ้น กีมกันสามสี่เนาะโอ้ อุ้ยหน่อไม้อหย่างมัก คือคักขึ้นแน่แท้ ปาโถ อันนี้ ต้นแก่มันเนาะครับเนาะเอ๊ะเป็นอย่างคือแตก ต้นแก่มันแตกครับ นี่ครับ นั่นก็แตก แต่ว่าบ่ตายเด้อครับพุ่นนะออกใบไปซื้อข้างอยู่กกกระทันพุ่นครับ นี่ครับ โอ้ นี่ลำแกมันน่าจะไปเอ็ด เอ่อ เอ็ดเฟอร์นิเจอร์น่าจะดีครับ นี่ครับ เอ็ดโซฟาเอ็ด เสาเถียงนาน้อย หรือว่าเสาศาลาน้อย ไว้ถ้า เป็นโฮมพักเสามีแห้ง โอ้ ได้การครับ น่าจะเป็นไผ่ตรง ไผ่ตรงเมืองจีน โอ้ คัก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 บักไงเลย อ๋อทางนี้ก็เป็นสระเพิ่นเด้อครับ สระน้อย โอ้แต่ว่าหกท่านได้ฮู้ นี่ก็เป็นกอไผ่กอ สังไผ่ต่างๆครับผม ก็มีกิมซุงโอ้กิมซุงตัวนี้ยาวแล้ว เออ กินบ่ทันแล้วครับอันนี้ อันนี้กิมซุงปลูกเมื่อปีที่แล้ว เอาสีเรา ปลูกปีที่แล้วครับ นี่ครับกิมซุง อ่ากำลังออกแหนงออกนอครับผมคือกันนี่ก็ได้ อ่าอันนี้ก็นอหนึ่งครับผม โอ้ หน่อไม้ยักษ์ครับ หน่อไม้กิมซุง โอ้นี่ครับ อ่า ไม่เศร้าสั่งรถ กันนี่ครับ พัฒนามองนี่แหละช่างรถก็ได้เมื่อเช้านี่ มื้อนี้เมื่อมือครับไม่ได้ไปใช้เลย พัฒนาให้เพิ่น เออเพื่อ ป้องกันขี้เข็บแมงงอดเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันหกมันหยัง มีแตะกกไม้กกไหลกกหญ้าหลายกะ ขี้เข็บแมงงอด กะสิหลาย หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานต่างๆเนาะครับเนาะ อันนี้ว่า ว่าสิทางออกหมดก็เสียดายอยู่ครับเสียดายกะเพรา เอาไว้นี่ก่อน อันนี้ก็เป็น เอ่อพวกไม้ต่างๆนะครับเด้อ ไม้ เงาไม้ดูแน่เงาไม้แต่แน่ครับผม นี่ครับ เอ่อรอทำเฟอร์นิเจอร์ต่อไป เนื่องจากว่า เอาสีเพิ่นเป็นมือเลื่อยตัวครับ เอาสีเพิ่นเป็นมือเลื่อย เพิ่นก็ไปเลื่อยรับจ้างมา ก็ได้ปีกไม้ ได้ท่อนไม้มานำปันกันนำกับเจ้าของไม้นำ ครับเพิ่นก็ได้มาแต่ละเล็กแต่ละน้อยเพิ่นก็เก็บสะสมไว้ นี่ครับ พวกหากไม้ต่างๆ เอาสีเพิ่นก็ เลื่อยมาไว้ นี่ครับช่วงเพิ่น ยังอยู่ดีมีแห้งอยู่เพิ่นก็ มาต่อขาต่ออันนั้นเข้าไปเอ็ดเป็น เก้าอี้มานั่งแน่ล่ะครับนี่ นี่ครับ <laughs> ศิลปินอยู่ได้เราก็ได้พุ่นน่ะ มีฮอด เอ่อศิลปะตัวนี้พร้อมโอ้อหย่างน้อนี่ เหมือน เหมือนอหย่างน้อนี่เนาะ เหมือนนกบ่ <laughs> เอาสีเพิ่นก็ ศิลปินอยู่ได้ครับ ครับพวกไม้ต่างๆ โอ้ ยังเมียนอีกยังบ่แล้วอยู่หรอกครับยังเมียนอีก มือสองมือเวลาจังสิเขารูปรูปเขาร้อย ส่วนเถียงนาอันหม่องใดเพิ่นสำรุผุพังกะ สิได้เปลี่ยนไม้ออกเสริมไม้ดีเข้าไปใส่แหละครับ โอ้โดยเฉพาะคันไดนี่มันดอกเนาะ มันดอกครับ อันนี้เพราะว่า ชายคาบ่มาปกคลุมบันไดมันก็สิดอกแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ดอก อ่าก็สิได้เปลี่ยนใหม่ตัวใหม่เข้าไป เสริมแต่งเข้าไป อ่า นี่ครับ ใครแต่ว่าใหม่เพิ่นบ่อึดครับ ส่วนอื่นๆก็ ยังบ่มีหยังครับผม อ่า ยังบ่มีอะไรนี่ครับหว่านสมุนไพรต่างๆ อ่า หว่านส้นแน่หว่าน สีทิศแน่อิหยังแน่โอ้ เก็บมารวบรวมไว้นี่ครับ อืมเพื่อสิได้ ให้เถียงนาเพิ่นเป็นแฟน มื้ออื่นก็สิได้พาเพิ่นไปหาหมอครับผม ตอนมื้อเช้าก็สิพาเพิ่นไปหาหมอแหละครับหมอนัด ที่โรงพยาบาลสกลนครครับผมโรงพยาบาลศูนย์สกลนครครับมื้ออื่น สั่งรถก็สิพาเอาสีไปคือเก่าแล้วครับ อ่าหมอนัด ตรวจเช็คประจำเดือนครับผม เดือนละเทื่อครับหมอเช็ค อ่า เช็คเอ่ออิหยังก่อเช็ค อ่ากระดูกแน่เช็ค อ่าทาง อ่าระบบประสาท ทางระบบร่างกายเพิ่น อ่าเนื่องจากว่า ทาง บาดแผลก็ ไข้แน่อยู่แต่ว่ายังบ่ทันดีคัก บาดแผลในปากเพิ่นก็ได้ แต่ไอ้ อาการที่เลือดคั่งในสมองตอนเพิ่น อ่ายังบ่ฟื้นนั่น ก็ตรวจเช็คเรื่อยๆครับผม ก็กินยาหมอเพิ่นก็ให้ยา มาสลาย อ่า สลายเส้นเลือด มื้ออื่นนี่ก็ หมอทางอ่าระบบประสาทเพิ่นนัด ไปตรวจครับ ก็คิดว่าบ่มีหยังหรอกครับเพราะว่า อาการโดยรวมแล้ว เราจำได้หมดครับทุกสิ่งทุกอย่างเอาสีเราจำได้หมด แค่แต่ว่าตอนนี้ ยังเชื่องช้าเอ็ดหยังเราสิเราสิ เราสิช้าบ่ทันใจเราหั้นนะเพราะว่าเรา เราสิเป็นคนดุคนมันครับเอาสีนี่ ตื่นแต่เด็กลุกแต่เช้ายามเมื่อคืนมาจังซี่ก็บ่ได้อยู่แล้วหาการ นั่นการนี่ เดี๋ยวก็ได้หนูเดี๋ยวก็ได้กบได้เขียดได้ปลา อ่าหากินเก่งครับคนพวกนี้ หากินเก่งหมู่พวกกันหลาย อ่า ไปหันมานี่เอา ไปต้อนผู้นั้นผู้นี้โอ้เป็นกัลยาณมิตร คนที่มีกัลยาณมิตรที่ดีครับมีมนุษยสัมพันธ์ดีเอาไปต้อนผู้นั้นเอาไปฝากผู้นี้ ได้การครับเพื่อนผู้นี้ แต่ ระบบ ประสาทของเรานี่ ดีมาทุกอย่างครับแต่ว่าอยากตอบสนองเชื่องช้าหาลางเทื่อก็เป็นหลงๆลืมๆ แค่บางเทื่อบางที่แค่นั้นครับ แต่ว่าปกปกติโดยรวมนี่คือปกติครับ แค่บางครั้งบางคราวที่เราจำบ่ได้ เอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ขอขอบคุณ เอฟ ซี ช่างโลดที่ ดูตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ติดตามมาเอาสีตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็ให้กำลังใจเอาสีมาโดยตลอด โอ้ อ่าช่างโลดก็ขอขอบคุณแทนเอาสีครับ คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องทุกคน อ่ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อครับเด้ออยู่ดีมีแฮงทุกๆคนกินข้าวแซ่บนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ